สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิ้งจะมา เอ่อเสนอแป้งโฟมเกาหลี กระปุกสกินฟู้ดนะคะ ก็ อืม เป็นแป้งโฟมที่ตอนนี้ร้านพี่นิ้งเปิดหารอยู่นะคะ ราคาเพียง แปดสิบห้า บาทเท่านั้นเอง ก็สนใจก็ร่วมกันจองกันเข้ามาเลย เพราะว่า ตัวเนี้ยปกติจะขายอยู่ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ซึ่งเป็นเนื้อโฟมจริงๆค่ะ แล้วก็เกรดคุณภาพมากๆเลย คือได้ผ่านการทดสอบจากสามเจ้าดังๆแล้วว่า ตัวเนี้ย ดีจริง แล้วก็ทาแล้วก็ เอ่อเนียนใสขึ้น อ่ะ ดูหน้าพี่นิ้งสิ เห็นไหม วันนี้หน้าขาวกันเนอะ หน้าขาวก็คอด้วยอมชมพูเลย ปกติแล้วน่าจะดำไหม ดำ ดำกว่าตัว แต่วันนี้ หน้าขาวอมชมพูค่ะ เห็นไหม หน้าใสขึ้นเมื่อทาแป้งโฟม อันนี้แบบว่า เหมาะมากเลยแต่งหน้าแล้วก็ไปทำงานหน้าเด้งมาก ตัวนี้นะ ในกระปุกสกินฟู้ดนี่ แปดสิบห้า บาท ปริมาณ สิบ กรัม เปิดหาร แปดสิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็สนใจก็ร่วมกัน หารได้ติดต่อพี่นิ้งได้เลย เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู นี่เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ เห็นไหม เนื้อมัน นุ่มแล้วก็เป็นเนื้อโฟมไม่ได้เหลว ไม่ได้ผสมน้ำนี่เดี๋ยวคว่ำให้ดู เห็นไหม ใช้ดีจริงๆนะตัวนี้ก็สนใจก็ร่วมกันเข้ามานะคะ confirm ว่าตัวนี้ดีค่ะ ทาแล้ว ไม่มีน้ำหอมมากกลิ่นไม่แรง แล้วก็ไม่ปวดหัวกับคนที่แพ้น้ำหอมด้วยใช้ดีมาก นะ วันนี้ก็แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ